สวัสดีครับผม X Creator ในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่ผมใส่ในในบ่อปลาที่ผมสร้างขึ้นเองขนาด สิบห้า ตัน โดยที่ว่า ตัวจุลินทรีย์สามารถที่จะตอบโจทย์ผมได้มากน้อยแค่ไหนครับผม ตัวจุลินทรีย์ที่ผมจะมาใส่บ่อปลาของผมนั่นก็จะมีสองตัว จะเป็นตัว ไบโอแซด ขนาดการใช้ก็นี่เลยเขาจะมี ปริมาณบอกว่าเราควรจะต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่เราก็ใช้ตามที่เขาบอกได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็น แพ็คไว เดี๋ยวผมจะทดลองใส่ตัวนี้ไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ครั้งที่หนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งสัปดาห์เป็นครั้งที่สองแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันที่ว่า น้ำที่ได้ออกมาเนี่ยคุณภาพจะประมาณไหน แต่ผมจะไม่ได้วัดค่าน้ำ ก็จะให้ดูด้วยตาเปล่าประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวแบกวาย ที่ผมทดลองใส่ลงไป รอบแรกปรากฏว่าน้ำนี่ใสคลิกเลยครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่เป็นครั้งที่สอง ก็อัตราส่วน หนึ่งพัน ลิตรต่อ หนึ่งร้อย ซีซี ตัวนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับ หก ถ้วยประมาณนี้ สิบห้า ตัน โอเค เรียบร้อยสำหรับตัว แพ็คไวตัวนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆเหมือนเป็น อี เอ็ม ช่วยย่อยกากสลาย เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่อง คุณสมบัติของแต่ละตัวกัน เดี๋ยวผมใส่ไปก่อน เพราะว่าตัวนี้จะใช้ สามสิบ ซีซี ต่อน้ำหนึ่ง หนึ่งตัน หรือว่าพันลิตร ผมใส่ลงไป ห้าร้อย ซีซี โอเค เดี๋ยวเราจะมา จุ่มกล้องลงไปในน้ำให้ดู นี่หลังจากที่ผมได้ ล้างกองหรือว่าทำความสะอาดช่องกรองช่องแรกไปที่ร้อยผมก็จะเติมตัวนี้เลยที่เป็น แพ็คไวน์ ถ้วยนี้ผมก็ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ก็ใส่ประมาณ ห้าถ้วยกว่าๆหกถ้วย เพราะว่าขนาด สิบห้า ตัน ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว แพ็คไว ส่วนตัว ไบโอ ซี หรือว่า ไบโอ แซด ตัวนี้ผมอ่านออกถูกเปล่าไม่รู้ ก็จะเติมอยู่ที่ สี่ถ้วยถึงห้าถ้วย ขาดบ้างเกินบ้างก็ สามารถใช้งานได้เช่นกัน ปริมาณที่เขาใช้ก็ สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ก็เติมลงไปเลย สี่กระป๋อง หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ฮะ สภาพหลังจากที่การเติมไปแล้ว ดูความใสครับผม ลงไปถึงก้นบ่อเลย ถ้าอยู่อย่างในบ่อปลานี่ อันนี้ผมเพิ่งให้อาหารไปเมื่อสักครู่นี้ ก็จะมีแบบฝุ่นละอองที่อยู่ทางด้านผิวด้านบนนี่นิดหน่อย ประมาณนี้เลย การเติมจุลินทรีย์ ขนาดบ่อ สิบห้า ตันก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ หลังจากที่ผมใช้ไปแล้วประมาณหนึ่งเดือน ก็จะ เหลือแค่นี้ ตัวนี้ก็หมดลงไปแล้ว นะผมจัดหาตัวนี้มาเพื่อทดลองให้ทุกคนได้รับชมกันว่าที่ผมใช้จุลินทรีย์ลงไปในบ่อปลา สิบห้า ตันของผมที่ผมสร้างขึ้นมาด้วยตัวผมเองเนี่ย ว่าเป็นใช้จุลินทรีย์ตัวไหนก็ สามารถจัดซื้อจัดหาก็ได้ตามใจชอบได้เลย เพราะว่า ผมนำมาทดลองให้ทุกคนได้รับชมกัน หลังจากที่ใส่ไปแล้วหนึ่งเดือน วิธีการเติมนั่นก็คือเราชักน้ำ จากบ่อกรองสักหนึ่งครั้งก่อน หรือว่าช่องที่หนึ่งช่องที่สองก็สุดแล้วแต่เราก็ เติมน้ำไปให้เต็มแล้วก็ใส่จุลินทรีย์ตัวนี้ลงไป ก็
รอประมาณสักไม่เกินหนึ่งอาทิตย์จะเห็นผลเลยครับว่าน้ำเนี่ยจะใสขึ้นเคลียร์ขึ้นกลิ่นคาวที่จะอยู่ในบ่อนั้นก็จะไม่มีอีกเลย โอเค ถ้าเผื่อใครสนใจสินค้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งสินค้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมก็สามารถที่จะจัดซื้อจัดหากันได้ตามใจชอบได้เลยครับผม คลิปนี้ก็มีไว้ที่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ